เรื่องย่อละคร แม่เลี้ยง พริษฐ์กับณิชมนถูกคนร้ายลอบทำร้ายในเวลาใกล้เคียงกัน ทุกคนรอบตัวต่างน่าสงสัยว่าคือผู้บงการ ด้านปณลีนัดกรรมการบริหารตลาดมาประชุมลับเพื่อขอมติปลดภูวินจากตำแหน่งรักษาการประธาน แต่ปณลีกลับโค่นภูวินไม่ลง แถมยังเสียหน้าและถูกภูวินสวนกลับ ส่วนความสัมพันธ์ของพลอยแสงกับภูวินก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ พลอยแสงอยากเร่งงานแต่งของดาวกับพริษฐ์ให้เร็วที่สุด ส่วนภูวินต้องการให้ชะลอออกไปก่อน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ